และจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้ไปดูนะครับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรม Meet and Greet with Prince Kacha โดยเกม Magic World ทู นะครับผมเราได้เห็นกันแล้ว ห้า ทีม ห้า สี ห้า ฐานรวมกันเป็น ห้า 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 นะครับ วันนี้ครับผมเราจะมีภาพบรรยากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการ Meet and Greet รวมไปถึงมินิคอนเสิร์ตกันด้วย บรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
จะล้มลงไปกี่ที จะแพ้เท่าไรไม่คิดจะกลัว คอยบอกตัวเองลองให้รู้ไป จะล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว จะลุกขึ้นเติมต่อฝัน อันยิ่งใหญ่ แค่ไหนเราไม่ท้อ ไม่ยอมให้ใครมาทำลายพื้นดินแผ่นน้ำโลกที่สดใส ต่างคนช่วยกันร่วมฟันฝ่ายื้อด้วยชีวิตสู้จนขาดใจ เท่าไรไม่กลัว คือ Magic World for Magic World โลกแห่งความฝันดินแดนกว้างไกล รวมรักษา ไว้ให้ดี แผ่นดินนี้ที่กว้างใหญ่คือ Magic World Fight for this world แค่เธอกับฉันจับมือก้าวไป ไม่มีแล้วที่ยอมแพ้ แม้ใคร
ครับเท่าที่เคยค้นพบนั้นตัวยาวมากเกือบหกเมตรได้แล้วก็อาหารนะครับหรือว่าจะเป็นปลาโอนะฮะจากอินโดนีเซียกันหรือว่าไม่ใช่ปลาทูบ้านเรานะฮะไม่ใช่ปลาทูบ้านเรา
มารังแก จะสู้ไป
แต่ถ้าสังเกต กระโดดลอดห่วงครับ Dolphin ครับ One two three 再来一次 one more เวลาพูดคนเดียว Gentlemen, please clap your hand and all the music.
ไม่ยอมให้ใครมาทำลาย สดใส ต่างคนช่วยกันร่วมฟันฝ่า เท่าไรไม่กลัว
ปรบมือไปเรื่อยๆครับใครปรบมือขอให้สวยและหล่อ ขอให้ใกล้ชิดแขกรับเชิญและ
คือ Magic World for Magic World โลกแห่งความฝันดินแดนกว้างไกล
ก็คชาด้ว ย 现在海豚转到湖那些，
รวมรักษา ไว้ให้ดี
跟着跟拍手各位，
แผ่นดินนี้ ที่กว้างใหญ่คือ Magic World Fight for this world แค่เธอกับฉันจับมือก้าวไป
ปรบมือกันดังๆนิดนึ ง สงสัยจะฉายเดี่ยวครับวันนี้ครับ
ไม่มีแล้
From India, India, please give a big clap.
วที่ ยอมแพ้ แม้ใคร มารังแก จะสู้ไป
ช่วยลงด้วยนะฮะ control ได้ดีนะครับ แล้วก็ช่วยมารับหน่อยแล้วกัน Shall we give them a big big แค่ขอให้ดวงดีครับโบนัสเยอะๆครับ และก็กลับคืนมาครับผม นี่แหละมาแววมาแววราวกับชิงเก้าได้มีจับ to touch the ball.
ไม่ยอมให้ใครมาทำลาย
แม้จะไม่กระโดดรอบใช่ไหมเชิญครับเตรียมตัวไปแล้วนะครับแอนฟิลเหลือ
ต่างคนช่วยกันร่วมฟันฝ่า
ทางด้านของการตรงกลางด้วยนะฮะพร้อมเชิญครับไปศูนย์
เท่าไรไม่กลั
Have special way of hitting the ball with the finger.
ว Magic World for Magic World โลกแห่งความฝันดินแดนกว้างไกล
ส่วนยอดมากส่วนยอดมากครับท่านผู้ชมครับนี่คือความ
ร่วมรักษา ไว้ให้ดี แผ่นดิน นี้
One two three
ที่กว้างใหญ่คือ Magic World Fight for this world แค่เธอกับฉันจับมือก้าวไป ไม่มีแล้
เสียงหายเลย
วที่ยอมแพ้ แม้ใคร
Have a nice day and see you again.
มารังแก จะสู้ไป
Bye bye. ก่อนจากการเสียงปรบมือดังๆกับเทรนเนอร์ทั้งหมดอีกครั้งหนึงครับ คุณราณี You Have a nice day and see you again. Bye bye. ก่อนจากการเสียงปรบมือดังๆกับเทรนเนอร์ทั้งหมดอีกครั้งหนึงครับ คุณราณี คุณเหลวเผาอโรคาดันชวัฒน์ดาราเอวาซุนรี
ไม่ยอมให้ใครมาทำลาย ต่างคนช่วยกันร่วมฟันฝ่า
และขอบคุณนะครับสำหรับ
เท่าไรไม่กลัว เพื่อ Magic World for Magic World โลกแห่งความฝันดินแดนกว้างไกล
Where you come from? From India.
ร่วมรักษา
Okay.
ไว้ให้ดี แผ่นดินนี
ตรงนู้นเลยฮะคุณเฟรนค้รับ
ที่กว้างใหญ่คือ
แล้ว
Magic World Fight for this world แค่เธอกับฉันจับมือก้าวไป
India You come from นิดหน่อยนะ ไม่ต้องมากเยอะเลยที่เราบอกนะ
ไม่มีแล้ วที่ยอมแพ้
โอเค
แม้ใคร
One
มารังแก
two three shoot.
จะสู้ไป
Thank you very much. Thank you. Have a good trip. คุณกระชาครับ มีความรู้สึกยังไงจะกัดหูแล้วเมื่อกี้
จะอมหัว
แม่จะเอาหัวคุณกระชา คุณเฟรนนะครับเป็นไงบ้างครับ น้องลงมาหอมแก้ม
ก็เอ่อ รู้สึกดีครับผม
ต่างต่างกันไหมกับแฟนคลับที่หอมฮะ
เออแฟนคลับยังไม่เคยหอมเลยนะ
เอาใครยังไม่เคยหอม เสียงปรบมือกับสองท่านหน่อย และก็จากอินเดียหนึ่งท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครั
กำลังดูอะไรอยู่ล่ะครับคุณน้องขาแหม อันนี้รู้สึกว่าตะกี้นี้จะเห็นนั่งตรงขอบ ringside กับพี่ Kacha เลยทีเดียวเชียว เป็นไงบ้างครับตะกี้นี้ได้ดูอ่า Dolphin Show แล้ว
สนุกมาก
สนุกมาก จังหวะที่แบบพี่ Kacha โดนขึ้นมาปุ๊บนี่เป็นยังไง รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นแทนตลกดี ตลกค่ะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับผัวไง
ตอนนั้นดูก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยหัวจะหายไปหรือเปล่าหวาดเสียวแทนไหม
ไม่ค่ะ ชอบ
ชอบอยากให้โดนโดนครับผมจริงๆประมาณนั้นโอ้โห
อยากเป็นปลาโลมา อย่างกับผัว Kacha
สตรีเหล่านี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก <laughs> โอเคขอบคุณมากจ้า ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ เด็กๆค่ะ อย่าอย่าอย่าไปกลัว อย่าไปกลัว แต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อกาน้ำค่ะ ชื่อกี้ค่ะ ชื่อปลาค่ะ ชื่อพีเฟิร์สค่ะ
เมื่อกี้นี้ได้ดู Dolphin Show แล้ว โชว์โลมารู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ สนุก สนุกมาก โลมาน่ารักมาก โลมาน่ารักดีค่ะ
อ้าวแล้วพี่ Kacha คะ
น่ารักค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ อิจฉาโลมามาก อิจฉาโลมามากจริงๆค่ะ
ที่รู้สึกว่าเป็นคำถามที่ไม่น่าถามนะครับผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมีมินิคอนเสิร์ตกันแล้ว พร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เมื่อเช้าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับห้าโซน สีชมพู สีชมพูอยู่ไหนคะ ได้ทานข้าวกับ Kacha แล้วเป็นยังไงบ้าง Kacha อร่อย ไปชิมกันตอนไหนเนี่ย <laughs> นะ ก็เดี๋ยวเราจะจะได้เจอกับ Kacha แน่นอน วันนี้เขามีเป็นมินิคอนเสิร์ตมีเพลงมาฝากกันด้วย แล้วก็เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าสิเมื่อตอนเที่ยง เรามีแขกรับเชิญพิเศษใช่ไหมเป็นน้องเฟรมน้องเฟรมนั่นเอง วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีมินิคอนเสิร์ต ก็มีน้องเฟรมเนี่ยเขาจะมาร้องเพลงให้ฟังด้วย ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องเฟรมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากจะร้องเพลงนี้ให้เธอ แม้ว่าเธอไม่มีตัวตน ถ้าวันนี้มีใครแค่สักคน จะร้องเพลงให้เธอคนนั้น แฟนคลับ Kacha น่ารักจัง ว่าไง one two three ไปกันเลย ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ หากคนใดที่เธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี Oh baby, oh baby, oh baby, oh oh ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป ไปแล้ว กินก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน นอนก็ไม่นอน ไม่มีกระใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลย เพื่อ Magic World for Magic World โลกแห่งความฝันดินแดนกว้างไกล รวมรักษา ไว้ให้ดี แผ่นดินนี้ที่กว้างใหญ่เพื่อ Magic World Fight for this world แค่เธอกับฉันจับมือก้าวไป ไม่มีแล้วที่ยอมแพ้ แม้ใคร มารังแก จะสู้ไป ไม่ยอมให้ใครมาทำลาย ต่างคนช่วยกันร่วมฟันฝ่า เท่าไรไม่กลั ว คือ Magic World for Magic World โลกแห่งความฝันดินแดนกว้างไกล ร่วมรักษา ไว้ให้ดี แผ่นดินนี้ ที่กว้างใหญ่คือ Magic World Fight for this world แค่เธอกับฉันจับมือก้าวไป ไม่มีแล้วที่ยอมแพ้